สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaYTimETank ถ้าคุณเป็นคนรักรถถัง เราคือเพื่อนกัน วันนี้เราอยู่กับเจ้า Tiger หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ ซึ่งในเกมนี้เรามี ที ดี หนึ่ง Heavy Heavy Tank เจ็ด Medium สี่ Light Tank หนึ่ง ซึ่ง Tiger หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ มันเป็นรถถังพรีเมียมที่แจกฟรีตอนเล่นกิจกรรมมือใหม่ครบครับ ซึ่งในเกมนี้ Tiger ผมไม่ได้ใส่ของ support เลยครับ แล้วก็ skill ของพลขับไม่ได้เต็มเลยครับสัก skill หนึ่ง แต่มันหาเงินได้ดีอยู่ครับ เพราะว่าผมเล่นเกมหนึ่งตกอยู่ประมาณ ห้าหกหมื่นครับ หลังจากหักค่ากระสุนแล้วนะครับ ถ้าชนะนะ
任务开始。
ซึ่งในเกมนี้เราเจอกับผู้เล่นเวียดนามค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปทางเนินซ้ายดูก่อนครับ เป็นที่ประจำครับ Tiger หนึ่งสามหนึ่งคันนี้ครับ มันค่อนข้างเล่นง่ายเลยแหละครับ ถ้าเทียบกับ Tiger ในสายวิจัยปกตินะแต่ Tiger ในสายวิจัยปกติจะแข็งกว่าครับ คันนี้มันจะบางกว่า จะยิงมันอยู่เหมือนกันครับคันนี้เหมาะสำหรับเอาไว้เล่นหาเงินได้ครับสำหรับใครที่ยังไม่มีรถพรีเมียมใน tier หกนะครับ หรือยังเล่นกิจกรรมแล้วเก็บดอลลาร์ไม่ครบคันนี้ครับ เราเจอแล้วหนึ่งคันครับ ซัดไปก่อนหนึ่งคันครับ วี เค เรียบร้อยครับ หายไปจากแผนที่ครับครับในด่านเนี้ยถ้าไม่จำเป็นอ่ะอย่าพยายามโผล่มาตรงกลางถ้าโผล่มาตรงกลางต้องพยายามลงเนินให้ไวที่สุดครับ ข้างบนมี ที ดี หนึ่งคันครับ สู่ร้อยเราจะเก็บได้ไหม ยิงโค้งๆเข้าหัวไปเลยครับ เก็บไปแล้วคิวแรกสำหรับเกมนี้ครับ ตรงกลางก็ยังดูไม่สงบครับ อ๋อใช่ครับ เกมนี้ผมโชคดีที่มาเป็นทีมครับ เพราะว่าเกมนี้ผู้เล่นเวียดนามค่อนข้างเยอะอยู่ครับ โชคดีว่ามาเป็นทีม เพราะผู้เล่นเวียดนามเล่นค่อนข้างตึงอยู่ครับช่วงนี้ กลางดูเงียบๆครับ เพื่อนเราก็ไปทางซ้ายแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยเราต้องตามไปครับ เพราะตรงกลางดูเงียบแปลกๆครับยังไม่เห็นใครโผล่ แต่มันมีตัวแคมป์อยู่แน่ครับ ฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวเราออกซ้ายกันดีกว่าครับ ทางซ้ายกำลังบวกกันนัวเลยครับ เพื่อนเราไปอยู่ทางซ้ายแล้ว พี่บิลลี่อีกหน่อยคงขยับตามมาครับ เดี๋ยวเราไปก่อนทำหน้าที่ครับ รถถังหนักที่ดี หลังจากวิ่งมาสักพักครับ ในที่สุดก็ใกล้ถึงครับ เพราะรถมันทำความเร็วได้ไม่ค่อยเยอะครับ Tiger หนึ่งสามหนึ่งอ่ะ แต่มันก็พิ้วอยู่นะ ในความรู้สึกผมอะถ้าเทียบกับ Tiger ในสายวิจัยอะครับ แต่ก็วิ่งอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ ครับเจอแล้วครับ Tiger ในสายวิจัยหนึ่งคันครับซัดไปก่อนหนึ่งนัด เพื่อนเราเก็บ kill ไปแล้วครับ ข้างหน้าอีก สามถึงสี่ คันครับ เพื่อนเราลงไปเล่นข้างล่าง ถ้างั้นเราต้องขึ้นข้างบนครับ ล้อมเข้าไว้ครับ เพื่อนเราก็โดนสวนมาหนักเหมือนกัน ข้างหน้าก็ไทเกอร์อีกแล้วครับ ยิงไม่เข้าครับติดเกาะ แม่ไทเกอร์ในสายวิจัยเกาะค่อนข้างดีเลยครับ แต่ฐานด้านข้างคนนี้ไม่เหลือครับซัดไปหนึ่งนัดติดรางกระสุนพังด้วยครับ ถ้าโดนรางกระสุนอีกนัดหัวบินครับแต่เพื่อนเก็บไปก่อน ส่วนเพื่อนเราก็โดนผู้เล่นเวียดนามเก็บคิวไปแล้วครับ เราต้องลงไปแก้แค้นทันทีครับ ยอมไม่ได้ครับ ต่อให้ลงน้ำเราก็ต้องไปแก้แค้นให้เพื่อนครับซัดไปก่อนหนึ่งนัดครับสองร้อยสิบห้า damage พี่บิลลี่แก้แค้นปิดสกอร์ให้เรียบร้อยครับดูจากแผนที่แล้วทีมเราต้องไหลตามช่องเขาไปเรื่อยๆครับแล้วอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เพราะซี่ขวาเราน่าจะไม่เหลือใครยันไว้ได้แล้วครับ ข้างหน้ามีหนึ่งคันครับน่าจะเป็น วี เค หรือเปล่าครับรถถังหนักโดนเพื่อนเราเข้าไปล้อมแล้วสองคันครับ เราจะเข้าไปล้อมเพิ่มอีกหนึ่งคันครับโดนเพื่อนเรายิงไปก่อนหนึ่งนัด แต่เราเข้ามายิงตูดไปก่อนครับสองร้อยสิบ สองร้อยสามสิบสอง damage ครับ ยังไงครับ วี เค เก็บ kill เพื่อนเราไปแล้วแล้วเพื่อนเราก็เก็บ kill ไปแล้วเหมือนกันครับแลกกันไปครับ สามรุมหนึ่งแต่ วี เค เก็บไปหนึ่งคันครับ
ใจตัวเอง
เจอซูร้อยก็ซัดไปก่อนหนึ่งนะสองร้อยสามสิบเอ็ด damage ซูร้อยซัดกลับมาร้อยเจ็ดสิบ damage ติดเกาะหน้าของเราครับ แม่มาเอาเราตกใจซะด้วยครับซัดไปอีกสองร้อยสิบแปด damage ครับ โดนเราไปสองนัดติดติดครับหมุนทันไหม แม้ขนาดวิ่งมาหาเราเราแทบ spot ไม่เจอซัดไปอีกหนึ่งนัดสองร้อยสิบเจ็ด damage แต่ซูซัดสวนกลับมาครับเรายังติดโหลดอยู่แต่ทีดีจะดวลความแข็งแกร่งกับเราหรือเปล่าครับโอ้โหลืมไปหรือเปล่าว่าเราคือไทเกอร์แล้วถังหนักครับตัวเองคือทีดีครับ ดวลความแข็งแกร่งพันนี้กับเราก็ชอบสิครับ แม่แต่ค่าพางดีเหลือเกินครับวิ่งมาแทบชนกันอยู่แล้วครับเราไม่เห็นเลยครับตาบอดบรรลัยเลยครับ ทีดีก็พางดีเหลือเกินสู่ร้อยครับ เหลือสามต่อสามจะเลือกทีมเราได้เปรียบครับแต่อีกฝั่งแคบฐานแล้วดูจากสถานการณ์ที่เราเหลือรถถังหนักสองคันกับทีดีพี่วิลลี่หนึ่งคันไม่น่าวิ่งไปแก้ฐานทันครับ ต้องวิ่งให้สุดฝีเท้าพลังไทเกอร์เลยครับ โอ้ไม่น่าทันจริงๆครับดูจากสถานการณ์แล้วครับ อาจจะต้องถอดใจครับเกมนี้ โอ้โหแต่เราเจอข้างหน้าหนึ่งคันครับ ถ้าวิ่งไม่ทันก็ขอเก็บ damage เพิ่มอีกสักหน่อยแล้วกันครับ เราลองส่องไปแต่ติดขอบสะพานครับเพื่อนเราเก็บอีกฝั่งไปหนึ่งคันครับเวลาเหลืออีกยี่สิบสองวิยี่สิบเอ็ดวิเราจะกู้ฐานทันไหมอีกฝั่งเห็นเราแล้วยิงสวนมาติดเกาะหน้าครับ เราสวนไปก็ไม่โดนเหมือนกันครับ เหลืออีกสิบวิครับ อ้าวครับพี่บิลลี่กู้ฐานทันครับผม ทำให้ทีมเรากลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งครับ นึกว่าจะแพ้ซะแล้วครับ แม่ถอดใจไปแล้วนะครับ ว่าวิ่งมาไม่ทันแน่ รถถังหนักสองคันกับทีดีหนึ่งคัน ยังไงครับ ยังไง วิ่งมาให้เรายิงเพจล่างพันนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เค วี แปดห้า เหลืออีกหนึ่งคันครับ จะวิ่งไปแอบไหน เราก็จะวิ่งให้เต็มที่พลังฝีเท้าเสือเลยครับ โอ้โห แต่เสือตัวนี้วิ่งแค่สี่สิบครับ คือเต็มที่แล้ว แม่ครับ วิ่งไปอย่างนี้ยังไงก็โดนครับ เลือดเหลือหกสิบสอง ออกมามอบตัวดีฝ่าครับ ทางเราได้ล้อมคุณไว้หมดแล้ว รถถังกลางเจอรถถังหนักสองคันกับทีดีอีกหนึ่งคัน สามลุมหนึ่งครับ กับเลือดเหลืออีกหกสิบสองเจอแล้วครับ รถถังกลางรู้สึกเป็นผู้เล่นเวียดนามด้วยครับ เรายิงขู่ไปก่อนหนึ่งนัดครับ ให้รู้ว่าเสือกำลังมาครับ แต่ไม่โดนครับนัดนั้น อีกฝั่งก็โยกครับผู้เล่นเวียดนาม โยกเข้ามาหาที่กำบัง แต่วินาทีนี้เราไม่กลัวอะไรแล้วครับ ซัดไปจากจะหนึ่งนัดครับ เก็บคิวสุดท้ายไปครับ เป็นคิวที่สี่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ แล้วเจอกันในสนามรบครับ